สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องไปทางช่อง YouTube แล้วก็ทางแฟนเพจ Facebook ทุกคนทุกท่านแล้วกันครับ วันนี้ก็จะพาทุกท่านมาสัมผัสน้ำเสียงแบบจริงๆจังๆกับ แบรนด์นี้นะครับต้องขอบคุณตัวแทนจำหน่ายนะครับ BC Production Sound นะครับที่เอา ผลิตภัณฑ์ ตัวนี้นะครับ มาในงานมหกรรมเครื่องเสียงแล้วก็หนังกลางแปลง จังหวัดสุรินทร์นะครับเอามาให้พี่น้องแบบพี่น้องชาวเครื่องเสียง จริงๆมารับฟังครับโอ้ใครมา bye bye ผมนี่ทำไม bye bye กันเยอะอย่างรู้จักผมด้วยบ่ ฮะ
ไม่มาเดี๋ยวเราใหม่ถ่ายให้ใหม่ได้ไหมครับ
<laughs> ไม่ถ่ายแล้วครับผมขี้เหนียวครับ
อันนี้มันดีกว่าเมื่อวานเยอะแล้ว
ไม่ มันฟิล์มมันหมดก่อนครับฟิล์มหมดก่อน
ต้องหมดเท่าไหร่เนาะ
<laughs> อ่ะ เดี๋ยวเราไปฟังระบบนี้แบบเต็มๆเลยครับผมนะครับชอบมากเลยน้ำเสียงถูกใจผมจริง
ใจเหมือนดังบะหมี่ขีดเชือนตาคมเจ้าคงประดับโคกมี
ตกใจหมดเลย
สบตาเหมือนดังภาพติดฟ้าเตือนแก้มแดงเหมือนดังน้องแพงน้องเพื่อน บ้านเรือนของเจ้านั้นอยู่ที่ใดยังไงจ้ามัก โอ้นวลน้อง ขอจองตัวเจ้า อยากเป็นแฟนนงยาววะได้หรือไม่จะส่งน้องถึงเรือนก็กลัวจะโดนไล่ว่าหัวเจ้าหัวใจน้องคงไม่มี เวรกรรมน้องคงไม่ทำให้เกิดเจอเธอไม่กล้าพูดจาสักที บนความไม่วาสนาของพี่ คนดีน้องคงจะมีเสน่หา คนเคียงเขาคงจะห่วงน้องอ่อน พี่จอนเหมือนคนจรจัดร้านมาหนักเบาขอเธอต้องยอมคุ้มค่า การดาพี่นี้ขอมาอยู่ด้วย ว่าโอ้นวลน้อง ขอจองตัวเจ้า อยากเป็นแฟนนงยาววังได้หรือไม่จะส่งน้องขึ้นเรือนก็กลัวจะโดนไล่ว่าหัวเจ้าหัวใจน้องคงไม่มี เวรกรรมน้องคงไม่ทำให้เกิดเจอเธอไม่กล้าพูดจาสักที บนความไม่วาสนาของพี่ คนดีน้องคงจะมีเสน่หา คนเพียงเขาคงจะห่วงน้องอ่อน พี่จรเหมือนคนจรจัดรักมาหนักเบาขอเธอต้องยอมคุ้มค่า การดาพี่นี้ ขอมาอยู่ด้วย ได้เวลาแล้วสินะ พี่ช่วยที ไม่อยากเอาเมียมาเลยในงานนี้ไม่อยากเอาเมียมาเลยว่าเพื่อนมันเยอะว่าเพื่อนมันเยอะว่ากูเมีย ไม่จะไม่เอามาก็ไม่ได้เพราะว่าไม่มีเบียร์ต้องขอเบียร์เมียต้องขอเบียร์เมียมาช่วยงาน ไม่อยากเอาเมียมาเลยแม่ทูลหัวก็ทำให้ผัวรำคาญจะเมาให้ขาดจะเมาให้ขาดก็เกรงใจ จะคุยกับแม่ไม้ก็ไม่สนุกเมียตาลุกเป็นไฟต้องนั่งเป็นใบต้องนั่งเป็นใบไม่ได้เมา ไม่อยากเอามาเลยแม่คุณเอ๋ยอยากให้นอนอยู่บ้านมาแล้วลำคาญมาแล้วลำคาญที่กวนใจ ยกแก้วดื่มเหล้าเข้าไปนิดเมียก็สะกิดหน้าเอาไว้งานนี้เลยไม่งานนี้เลยไม่ได้เมา ไม่อยากเอาเมียมาเลยในงานนี้ไม่อยากพบเมียเลยเราเพราะไม่ได้เมาเพราะไม่ได้เมาต้องนั่งใส่ยังไงขอกลับก่อนเพื่อนเอ๋ยอยู่ไม่ได้คืนอยู่ไปยิงเซ็งเมียบนยิงเก่งเมียบนยิงเก่งว่าห่วงนอน
ประชาสัมพันธ์สักนิดหนึ่งนะครับผมรถยนต์โตโยต้าสีดำนะครับผม นครราชสีมาทะเบียน1185ช่วยไปที่รถของท่านด้วยนะครับรถยนต์หมายเลขทะเบียน1185โตโยต้าสีดำนะครับผมทะเบียนนครราชสีมาไปขยับรถด้วยครับ
ไม่อยากเอามาเลยแม่คุณเอ๋ยอยากให้นอนอยู่บ้านมาแล้วลำคาญมาแล้วลำคาญได้กวนใจ ยกแก้วดื่มเหล้าเข้าไปนิดเมียก็สะกิดเอาไว้งานนี้เลยไม่งานนี้เลยไม่ได้เมา ไม่อยากเอาเมียมาเลยในงานนี้ไม่อยากพบเมียเลยเราเพราะไม่ได้เมาเพราะไม่ได้เมาต้องนั่งเซ็ง ขอกลับก่อนเพื่อนเอ๋ยอยู่ไม่ได้คืนอยู่ไปยิงเซ็งเมียบนละยิงเก่งเมียบนละยิงเก่งว่าห่วงนอนเว้ย
ขออนุญาตปิดเสียงก่อนด้วยอาจารย์ครับผม
อันนี้4,200ครับ
เอาขายของก่อนก็ได้ครับอาจารย์ เดี๋ยวให้อาจารย์ขายของแป๊บหนึ่งครับผม
ครับ เอาสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมอยู่กับ
ยังไม่มีแล้ว BC Production Sound ครับ
โอ้แสดงว่าเมื่อคืนขายดี
<laughs> เสียงหมดครับเสียงหมด
วันนี้เดี๋ยว งานมหกรรมเครื่องเสียงกลางแจ้งสุรินทร์และหนังกลางแปลงเนาะ ผมต้องขอบคุณทาง BC Production Sound แล้วก็ระบบเสียงของ VL ด้วยครับที่มาร่วมงานนี้
ครับผม
จริงๆส่วนน้อยนะที่ผมเจอ
ใช่ครับ ลงน้อยครับ
แบรนด์จริงๆที่จะลงมาเอาผลิตภัณฑ์ของเขาลงมาอย่างเงี้ย
ครับ
ถือว่างานนี้ ผมได้สัมผัสเสียงเจ้า VEDA
วีด้าทูครับ
ซี รีส์ 2เนาะ
ครับใช่ครับ
ถือว่างานนี้โชคดีของผมจริงนะครับแล้วก็โชคดีของสำหรับพี่น้องเครื่องเสียงจริงๆ
ครับ
อ่ะจริงๆผมอยากให้ทุกแบรนด์เขาลงมาจัดบูธเอาผลิตภัณฑ์ของเขาลงมาอย่างนี้นะ เพราะมันเป็นงานเครื่องเสียงที่ทำให้พี่น้องคนที่เล่นเครื่องเสียงจริงเขาได้สัมผัสเสียง
ใช่ใช่ครับ
เพื่อเป็นการตัดสินใจของเขาเขาอาจจะยังไม่ได้ซื้อตอนนี้ แต่ถ้าน้ำเสียงถูกใจเขาอาจจะไปเก็บตังค์ก่อน
ใช่ใช่ครับครับ
เนาะ อันนี้ครับเรื่องจริงครับผม วันนี้เป็นวันที่2ที่อาจารย์อยู่
ใช่ครับ
เมื่อคืนเป็นยังไงบ้าง
ยอดทะลุเป้าครับ
ยอดทะลุเป้า
ครับถือว่าดีเลยครับ
แล้วผลิตภัณฑ์ของ VL ได้ออกบ้างไหม
ส่วนใหญ่ก็เป็นของ VL ล้วนๆครับที่ออก
ของ VL ล้วนๆเลย
ใช่ครับอย่างสายสัญญาณสายลำโพงพวกนี้ครับ
ครับผม
ของ VL ทั้งหมดเลยครับ ครับ
ถือว่ามาคุ้
คุ้มครับ
มเนาะ
ครับแล้วก็ได้ลูกค้าเพิ่มเติม
อันนี้ ได้ลูกค้าเพิ่มเติม
ครับ
อาจารย์แป๊บนึง โอ้ฟังอาจารย์อ๋อให้เขาลองไป ทีนี้ แนะนำผลิตภัณฑ์ของ VL เลยครับอาจารย์
ครับ
มีอะไรบ้างที่อาจารย์เอามาโชว์ครับผมอ่ะ
เริ่มจากตัวใหม่เลยแล้วกันครับ
มา
ครับตัวนี้ก็เป็น VEDA 2 ตัวใหม่ล่าสุดของ VL Audio ครับก็เป็นตู้ไลเล่2ทางนะครับ
ครับผม ครับ
ก็ ปากแหลมก็เป็นปากไลเล่ครับ
ครับผม
ครับแล้วก็ต่อที่ตู้ซับนะฮะ
ครับ
ก็เป็น VEDA 2 เหมือนกันซีรีส์2ครับก็
ตัวนี้ดอก18เนาะ
เป็นดอก18ครับเป็นตัวหน้าเปิดครับดอก 900 วัตต์ครับ
ครับผม อันนี้ ดอก900วัตต์หน้าเปิดแล้วค่าตัวเขาเท่าไหร่ครับ
ค่าตัว 15,200 ครับตัวนี้ครับ
15,200 แล้วค่าตัว
ที่ไลเล่ 19,500 ครับตัวนี้
19,500
ครับ
โอ้แต่น้ำเสียงนี่ไม่ธรรมดาจริงนะพี่น้องผมบอกเลย
ตัวนี้ ครับ
ถือว่า เป็นแบรนด์หนึ่งเลยนะที่ให้เอามาให้พี่น้องเครื่องเสียงรากหญ้าได้สัมผัสน้ำเสียงนะครับ
ครับ
ถ้าถามว่าใจผมอะผมชอบไหมชอบ ผมชอบที่น้ำเสียงของเขาขอบคุณทาง VL แล้วก็ BC Production Sound ด้วย
ครับ ครับ
ขอบคุณอาจารย์จริงๆครับผมนะครับ
ครับผม
ไม่คิดว่า VL จะมา ไม่คิดว่าตัวแทน VL จะมา
วันนี้ได้คุยกับบริษัทครับบริษัทก็สนับสนุนครับอยากให้ลงสู่รากหญ้าครับก็เลยมาเปิดบูธครับวันนี้
ดีเลยครับผม ครับผม คือจริงๆบริษัทต้องคิดอย่างนี้เลยครับอาจารย์ผมมองนะอยากให้บริษัทอยากให้แบรนด์เขาคิดถึงว่า
ครับ
มันเป็นงานเครื่องเสียงจริงๆถึงมันจะเป็นงานเครื่องเสียงรากหญ้าแต่เอามาให้เขาสัมผัสก่อน
ครับ
น้ำเสียงเนาะ
ใช่
ว่าเราทำตู้มาทำไมทำตู้มาขาย
อยากให้พี่น้องเครื่องเสียงได้ลองฟังเสียง
ใช่ครับ VL ทำตู้มาทำไมคิดค้นตู้มาทำไมคิดค้นตู้มาขาย
ใช่
ผลิตภัณฑ์มาขายใช่ไหมเราก็ต้องมางานอย่างนี้
ใช่ครับ
ถึงจะถูกให้รากหญ้าเขาไปฟังตามงานตามผับตามคอนเสิร์ตใหญ่ๆเขาไม่มีโอกาสได้ไปหรอกครับอาจารย์มาอย่างนี้เขายังได้พูดคุยกับอาจารย์นะ
มัน ใช่ครับ ครับ
ว่ารายละเอียดมันเป็นยังไงถูกต้องไหม
ใช่ใช่
รายละเอียดมันเป็นยังไงแล้วที่อาจารย์ใช้ มีอะไรบ้าง
ครับ
เนาะ
เดี๋ยวฝากตัวนี้อีกตัวนะครับ
ฝากเลยครับอาจารย์
ครับตัวนี้ก็เป็นตู้ Active นะครับยอดขายถล่มทลายครับมาเท่าไหร่ก็ไม่พอครับ
ครับ ครับ ครับ
ตัวบนก็เป็น วีว่า 715D ครับตัวนี้กำลังวัตต์ก็อยู่ที่ 1,400 วัตต์
ครับผม
นะครับความดังก็ 136 dB นะครับตัวนี้มี
ครับ
FIR ครับคุมในตัวครับมีทั้งหมด6 preset ให้พี่น้องได้เลือกใช้เลยนะครับ
โอ้แจ๋วนะครับ
เลือกอยู่ที่งานที่เราเอาไปใช้เลยครับตัวนี้
ครับผม
ราคาก็ 15,300 บาทครับ
ครับ
ครับ
ตัวนี้ผมเคยฟังอยู่ที่น้องชายของผมคนหนึ่งลุงเจียงซาวน่าจะซื้อไปคู่หนึ่ง
ครับ
ที่ผมเคยไปฟัง
ตัวนี้ตัวท็อปของบริษัทเลยครับตัวนี้
ครับผม
ผลิตไม่ทันแล้วก็
ครับ
มาถึง เป็นตู้ sub เป็น Active อีกตัวครับเป็น
ตัวนี้ Active เนาะ
ครับวีว่า 718D ครับตัวนี้
ครับผม 718D
ครับกำลังวัตต์กับ 3,000 วัตต์ครับตัวนี้
3,000 วัตต์ครับผม
ดอก 18 ครับตัวนี้
18 นิ้ว
ครับ
ค่าตัวเท่าไหร่ครับอาจารย์
ค่าตัวใบละ 29,500 ครับใบนี้
29,000 20,000 เท่าไหร่นะ
29,500 ครับ
29,500 ครับผม
ข้างหลังก็
นี่มาดูข้างหลังครับผม
มีระบบปรับการเรียงตู้นะครับ
ครับ
อยู่ที่ว่าเราใช้กี่ใบครับก็มีมาตรการใช่ครับและอันนี้ก็ปรับความถี่
อ๋อนี่ก็มีบอกเลย ครับผม
นะครับเลือกได้ครับ
ปรับความถี่ก็มี
อยู่ที่เรา ใช้งานครับเราจะบูตเท่าไหร่ปรับได้เลยครับ
ครับผม แจ๋วเลยอันนี้
ใช้งานได้ต่อเนื่องครับไม่ต้องกลัวว่าจะร้อนอะไรจะเปิดได้ทั้งวันครับ
อ๋อโอเคเลยครับผมนะตัวนี้นะครับ
ครับ
แจ๋วแล้วก็มีอะไรของ
ก็
VL อีกครับ
VDSP นะครับตัวนี้ VDSP ของ VL Audio ครับ
ครับผม
2 in 6 out ครับตัวนี้ 96K
ครับ
นะครับ
ค่าตัวอยู่ที่ 20,000
24,000 ครับตอนนี้หลังจากวันที่1สิงหาเป็นต้นไป ขึ้นเป็น 27,000 แล้วครับตัวนี้
หลังจากวันที่1 สิงหา
ครับเริ่มวันที่1สิงหาเลยครับ
เริ่มวันที่1สิงหาคือ
ครับ
27,000
ใช่ครับราคาขยับขึ้น
ตอนนี้อยู่ที่ 24,000ถ้วนเอาใครอยากได้รีบๆหน่อยแล้วกันนะครับยังมีเวลา
ใช่ครับ ครับผม ครับแล้วก็อีกหลายสินค้าผลิตภัณฑ์ครับตู้
พวกนี้จะเป็นตู้ที่ใช้กับ
ครับตัวนี้ WS64 ครับใช้กับห้องอาหารหรือเป็นร้านกาแฟร้านนั่งชิว
ครับผม ครับผม
อย่างนี้ครับเหมาะเสียงใสใสมากครับตัวนี้
ค่าตัวประมาณเท่าไหร่ครับอาจารย์
ใบละ 3,100 ครับ
ใบละ 3,100
ใช่ครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันครับตัวนี้กันฝนกันแดดฝนตกไม่ต้องกลัวครับตัวนี้
ครับผม
MT65 ครับตัวนี้ใบละ
ครับผม
4,200 ครับ
4,200 ครับผม
ครับ
แล้วก็จะมีพวก V-Box
ใช่ครับ V-Box Isolate ตัวนี้
ราคา
Isolate 4,200 ครับ
ตัวนี้ 4,200 Active เหรอครับ
ครับ ตัวนี้ 3,700 ครับตัวนี้
3,700
ครับเหมาะกับงานดนตรีครับงานเครื่องดนตรี
แล้ว
ใช่ครับราคาเดียวกันครับตัวนี้ครับ
อ๋อ Passive กับ
ครับ
Active
ใช่ครับ
แต่ Isolate นี่คือจะแรงจะแพงกว่าขึ้นนิดนึง
ใช่ครับตัวนี้มันช่วยในเรื่อง ของให้เสียงใสขึ้นครับ
อ๋อครับ
กัน ground loop ตัวนี้กันไฟย้อนครับ
โอเคครับพวกนี้ก็จะเป็น
ครับผลิตภัณฑ์อันนี้ถุงคลุม
ผลิตภัณฑ์
718D ครับ
718D
ครับ
ครับผม
วันนี้ลดพิเศษใบละ 1,150 บาทปกติ 1,400 ครับ
1,100 ครับผม
อันนี้ก็ถุงคลุม 715 ครับ
ครับผม
ครับ
แล้วก็จะมีพวกไมค์ก็จะเป็นของหลายๆบริษัทครับผม
ก็มา ครับไมค์ครับ ถึงแนะนำตัว power เลยดีกว่าครับ
มาครับแนะนำเลยครับอาจารย์
ครับที่ผมใช้อยู่ก็เป็นVL Audio 20,000 Q ตัวนี้ครับ
ครับผม
4 Channel ครับ Channel ละ 2,500 วัตต์ตัวนี้
ครับผม
ครับที่ 4 โอห์มนะครับ
ครับ
ครับ Channel ละ 2 ใบ เนียนๆเลยครับตัวนี้
ครับผม
ก็แล้ว
อันนี้อาจารย์ใช้ขับอะไร
อันนี้ขับกลางแหลมครับ
กับกลางแหลมเนาะ
ใช่ครับ Channel ละ
ครับผม
2 ใบ
channel 2ใบ
มาถึงตัวนี้ VL Audio 14,000 ครับ
ครับ ครับผม
ผมใช้ขับ sub ครับ
ครับ
Channel ละ 2 ใบเหมือนกันครับลงที่ 4 โอห์มนะครับ4
channel ละ 2ใบ
โอห์มอยู่ที่ 3,500 วัตต์ครับ
ครับผม
ตัวนี้เลย
ค่าตัว
ค่าตัว 39,000 ครับ
39,000
หลังเริ่มวันที่ 1ก็เป็น 43,000 ครับ
โอ้
วันที่ 1ก็ราคาขยับครับส่วนตัวนี้วันที่
โอ้
1ก็เป็น 47,000 ครับ
โอ้
ปัจจุบัน 42,000 ครับ
42,000ขึ้นไปอีก
ใช่
5,000
ใช่ครับ
โอ้พี่น้องเอ้ยเอาใครอยากได้ก็รีบๆหน่อยแล้วกัน
ครับ
วันที่1 เป็นต้นไปก็แรงแล้วครับราคานะ
ก็
ก็มีสายสัญญาณนะครับนี่
ดูครับ อันนี้300
ซัมเมอร์นะครับแล้วก็สายสัญญาณ V-Line ครับผมนะครับ
ครับ สายสัญญาณต่างๆครับมีหลายหลายเบอร์ครับของ VL Audio ล้วนๆครับของ V-Line ครับ
เอาฝากร้านของอาจารย์ดีกว่าครับ
ครับก็ขอฝากพี่น้องชาวเครื่องเสียงนะครับ ก็ร้านผมก็อยู่ที่อำเภอสตึกนะฮะติดกับสตึกพลาซ่านะครับ BC Production Sound นะครับ
ครับ
ก็หมายเลขติดต่อก็ 094 473 3337 ครับ
ครับผม อา
หรือจะเป็นทางด้าน Facebook ก็บัญชาลีเต็งครับ
อา
หรือจะติดตามทางเพจก็ BC Production Sound ครับเข้าไปได้เลยครับ
ภาษาอังกฤษใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ครับครับผม
อ่ะพี่น้องฝากไว้ด้วยแล้วกันครับผม ตัวแทนจำหน่าย VL ครับผม
Audio ครับ
ต้องขอบคุณบริษัท VL ครับผม VL Audio นะครับ ที่ให้ตัวแทนนะครับ เอาผลิตภัณฑ์ของบริษัทลงมาให้พี่น้องเครื่องเสียงรากหญ้าได้สัมผัส
ครับ
นะครับ ในงานมหกรรมเครื่องเสียงและหนังกลางแปลงจังหวัดสุรินทร์ปี 2600 ไอ้2565 โอ้ผมก็พูดผิดเหมือนกันนะเนี่ยอาจารย์ <laughs> ขอบคุณนะครับที่ได้
ครับ
พาผมมาสัมผัสน้ำเสียงครับ เจ้า VEDA Series 2 นะครับแจ่มมาก อ่ะขอบคุณทางบริษัท VL
ครับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ
ไปอีกรอบหนึ่งแล้วกันครับผมนะครับ
ครับผมครับ
ก็ถ้ามีงาน demo รอบหน้าก็อยากให้บริษัทมาอีก
ครับเดี๋ยวได้มารับใช้พี่น้องเครื่องเสียงแน่นอนครับ
จะได้ ครับผมนะครับ ผมอยากให้ VL มาแบบนี้นะ จริง ๆ นะครับผมเพราะจะได้สัมผัสให้พี่น้องรากหญ้าได้สัมผัสน้ำเสียงนะครับ
ในย่านโคราชนะครับก็เป็น ชื่อร้านอะไรผมจำโรงเหล้าโคราชที่โคราชครับแล้วก็ที่ขอนแก่นที่สกลนครก็
อืม ครับ
V Audio ก็ลงหมดเลย
อืม
ระบบเสียงไปฟังกันได้ครับ
ครับผมอ่ะใกล้
ครับเต็มรูปแบบเลยครับ
ที่ไหนก็ไปที่นั่นเนาะครับผมแต่
ครับ ก็ล่าสุดที่สุรินทร์ก็น่าจะผ่านการทดลองอยู่นะครับ
อืม
ที่ผับยังไม่แจ้งเนาะเพราะว่าเขายังไม่ตกลง
อ๋อ แต่กำลังคุยรายละเอียดกันอยู่
ใช่ครับ
เดี๋ยวรอ
ก็ชุดใหญ่เหมือนกันครับ
แต่ถ้าผ่านก็
ครับเดี๋ยวแจ้ง
ถึงจะแจ้งเนาะ
ใช่ครับ
ครับผมอ่ะอันนี้เป็นความลับของบริษัทเขานะครับ รอให้เขา confirm ก่อน วันนี้อ่ะพี่น้องนะครับ พามาสัมผัสระบบเสียงของ VL จริงๆนะครับ วันนี้อ่ะแบบจริง ๆ จังๆเลยครับผมจริงๆผมก็ไม่ค่อยมีโอกาสได้ฟังของ VL เท่าไหร่นะครับ แต่ผมรู้จักแบรนด์นี้มานานพอสมควรนะครับ แต่วันนี้ได้ฟังแบบเต็มๆนะครับ ต้องขอบคุณบริษัท VL เป็นอย่างสูงนะครับ ที่ให้ตัวแทน BC Production Sound จังหวัดบุรีรัมย์เอาผลิตภัณฑ์ของบริษัทมาให้พี่น้องชาวเครื่องเสียงระยะได้สัมผัสน้ำเสียงนะครับ ขอบคุณมากๆครับผมอาจารย์ลายครับผม สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ